สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Bulldog TV นะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เช่นเดิมครับ เรามาเริ่มกันเลยกับ โลกอันสมบูรณ์ พวกเจ้ารังแกเกินไปแล้วหนุ่มสาวหลายคนแคว้นบาปเนี่ยทนไม่ไหวยืนคุมเชิงที่นี่นี่เป็นดินแดนแคว้นบาปนักพจน์ต่างแคว้นกูกันมาแย่งชิงสิทธิ์ก็มากพอแล้วนึกไม่ถึงว่ายังกล้าทำเช่นนี้กับพวกเขาพวกข้าไม่ได้ข่มเหงรังแกแต่สวรรค์ตั้งหากบรรพชนพวกเจ้าได้ทำความผิดมหันต์แม้แต่สวรรค์ก็บาปสาปแช่งพวกเจ้าทิ้งรอยตาแห่งความบาปในเลือดเพื่อเตือนชาวโลกดังนั้นบางครั้งไม่อาจ อารีพวกเจ้าได้จริงๆจำต้องเข้มงวดกวดขันชายหนุ่มชุดแดงอีกคนกล่าวอ้อมล้อมด้วยเปลวไฟเขามาจากถ้ำเมคาเพลิงเป็น สถานที่พำนับของเทพเจ้าบรรพกาลยิ่งใหญ่อย่างน่าตกใจเพราะนี่เป็นสำนักน่ากลัวที่อาจถอดอาจหารต่อต้านและเคยปามือกับตระกูลจักรพรรดิในตอนนั้นยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาไม่เคยเสื่อมโทรมรุ่งโรจน์ตลอดการเย้ยหยันสวรรค์อันกว้างใหญ่ไพศาลชาวแคว้นบาปโมโหเดือดดาลในหน้าแดงก่ำบางคนทนไม่ไหวย่างสามขุมไปหมายจะฝ่าไปข้าว่าพวกเจ้าว่านอนสอนง่ายเชื่องหน่อย เตรียมตัวเสียนบ้าง มีคนเนี่ยพูดอย่างเยือกเย็นไม่สนใจความโกรธแค้นของพวกเขาแม้แต่น้อยเจ้าให้พวกข้าเนี่ยอยู่รั้งท้ายเช่นนี้ก็มีกี่คนผ่านการทดสอบเราชาวแคว้นบาปพูดด้วยความเครียดแค้นต้องมีโอกาสแน่นอนเพราะนั่นเป็นการฝ่าด่านคนไร้ความสามารถต้องถูกคัดออกเขาเข้าไปก่อนก็ไม่ได้เปรียบนักหรอกชายหนุ่มคนหนึ่งหัวเราะร่าไม่แยแสแต่อย่างใดเจ้าพูดง่ายหากความสามารถตรงข้าม ฝ่าด่านช้าไปกว่าก้าวหนึ่งผลลัพธ์ต่างราวฟ้ากับเหวชาวแคว้นบาปไม่พอใจถ้าพูดขนาดนี้แล้วหากพวกเจ้ายังดื้อรั้นก็ลองฝ่าไปให้ได้สิหญิงสำนักปีศาจมังกร ยิ้มเย็นชายหนุ่มเรานั้นมองหน้ากันแวบหนึ่งตัดสินใจจะฝ่าเข้าไปพวกเขาก็ไม่ธรรมดาเป็นอัจฉริยะของตระกูล จะปล่อยให้โอกาสเนี่ยเข้าสู่เซียนโบราณหลุดมือไปได้อย่างไรไม่เจียมกะลาหัวอย่างพวกเจ้ากล้ากำเริบเสิร์ฟสารที่นี่หลายคนยิ้มเย็นชายหนุ่มชุดแดงจากถ้ำเมคาเพลิงลงมืออาปากพ่นรำแสงสีแดงกลายเป็นแท่นเหล็กระเบิดกลิ่นอายน่ากลัวอย่างไม่สิ้นสุดเพียงเสี้ยววินาทีมิติก็สั่นไหวกระเพื่อมรุนแรงผู้แก่งกล้าผู้สูงศักดิ์นะเราผู้สูงศักดิ์ทุกคนสาริกอาวุธชิ้นนี้ร้ายกาจเหลือเกินมันแผ่ปกคลุมที่นี่มันเป็นอาวุธลับในมิติแห่งนี้กฎเกณฑ์จำกัดให้อยู่ในขั้นผู้สูงศักดิ์แต่มันกลับปล่อยพลังวิถีเทพเห็นได้ชัดว่าผิดปกติอานุภาพสูงสุดของขั้นผู้สูงศักดิ์มีคนพึมพำในหน้าซีดเซียวเมื่อมีแท่งเหล็กนี้อยู่โดยปกติแล้วไม่มีผู้สูงศักดิ์คนใดอาเทียมมันเป็นสัญลักษณ์ของความสุดยอดต่อให้แข็งแกร่งปานใดเมื่ออยู่ที่นี่ก็เป็นเพียงผู้สูงศักดิ์และผู้สูงส่งต้องห้ามเป็นผู้รอกผู้หลอมเหล็กแท่งนี้มันไต่สู่ ขั้นสุดยอดของขั้นนี้แล้วแทบจะไม่อาจเหนือกว่าได้แล้ว เป็นไปตามคาดอาวุธที่ชายหนุ่มเรานั้นปล่อยออกมา นะครับแรงเนี่ยเขาเรียกว่าแหลกละเอียดทันทีถูกแท่งเหล็กสีแดงโจมตีจนหักกลายเป็นผุยผงแล้วพวกเขาก็ถูกพลังกวาดล้างจนกากเลือด รอยออกไปไกลวิ่งแท่งเหล็กเมคาเพลิงสว่างวาบพามิติสั่นกระเพื่อมกลายเป็นแสงสีแดงไล่ตามไปอย่างรวดเร็วตาเตียจะฟาดพวกเขาให้เหี้ยนแววตาสือหาวเย็นละเยือกเขายืนตะโกนกลางฝูงชน บัวทองกระจายเกลื่อนเต็มรอบกายกลายเป็นแสงสีทองลอยขึ้นฟ้าปะทะกับแท่งเหล็กตูมทั้งสองชนการบัวเพลิงเต็มนภาแบกรับแท่งเหล็กไว้อะไรกันหลายคนแผดร้อง เป็นภาพที่ตะการตาไม่คิดว่าจะมีคนต้านทานอาวุธชิ้นนี้ได้ต้องรู้ว่าเหล็กแท่งนี้มีสัญลักษณ์ของความสุดยอดในขั้นนี้เรียกได้ว่าหากเสกออกมามันจะไร้เทียมทานขั้นผู้สูงศักดิ์ปรากฏว่าถูกขัดขวางอารายชายหนุ่มผมแดงตะโกนลั่นพยายามกระตุ้นอาวุธล้ำค่าสุดกำลัง อัคระเมคาเพลิงกระจายตัว สายฟ้าคำราม ปล่อยพลังที่ไร้สิ่งใดเทียบแม้จะเป็นเพียงอาวุธ อานุภาพ นะของผู้สูงศักดิ์แต่รุนแรงกว่าคนทั่วไปไม่รู้กี่เท่าแม้พลังวิเศษจะไม่ถูกปล่อยออกมาเพราะถูกกฎเกณฑ์ยับยั้งแต่กลิ่นอายเช่นนี้กำลังพุ่งตลบกระเทือนขวัญผู้คน เพ่งแท่งเหล็กเมคาเพลิงพุ่งมาดังมังกรสวรรค์สีแดงพานุภาพหน้าตะลึงแผดเสียงคำรามเขาด้วยเมฆแดงหนาแน่นโหมกระหน่ำหน้าสะพรึงกลัวตึงน่าเสียดายที่มันยังคงถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้มันสั่นสะเทือนถูกบัวทองคำกวาดจนพลิกแล้วรอยย้อนกลับไปใครกันผู้กล้าหนุ่มของท่าเมคาเพลิงถลึงตาเขารู้ว่าหากอีกฝ่ายไม่ครอบครองอาวุธขั้นเดียวกันก็ต้องเป็นบุคคลไม่ธรรมดาแน่นอนชิวแสงสีทองกระพริบผ่านไปแทบจะบั่นหัวเขาให้หลุดจากบ่าบัวทองรอยฉิวตัด เส้นผมของเขาซ้ำยังมีลมพัดผ่านทำให้เขากากเลือดคนอื่นตกตะลึงยืนเตรียมพร้อมป้องกันทั้งอย่างนำกระจกกระดูกออกมาส่องที่นี่หมายมองดูเงาของคนคนนั้นส่วนผู้สูงศักดิ์ที่ยืนอยู่ไกลๆก็หวาดผวากันทั่วหน้าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ปานใดถึงต้านทานอาวุธขั้นสุดยอดเยี่ยงแท่งเหล็กเมคาเพลิงได้เพราะว่าเมื่อคู่คนมองตำแหน่งเมื่อคู่ร่องรอยเรือนรางบัวทองกระจายตัวกลายเป็นแสงสีทองไม่เหลืออะไรเลย เตือหาวขมวดคิ้วแน่นอนว่าเขาเป็นคนลงมือ นี่เป็นธรรมกายที่เขาได้มานะได้มายามข้ามผ่านหายนะบัวทองเกลื่อนพื้นทุก ต้น ยิ่งใหญ่เป็นที่สุดจัดการอาวุธล้ำค่าได้ เมื่อคู่เขาลองใช้มันปรากฏว่าเหนือข้อพิพาทใด เขาไม่สบายใจเสียเลยสำนักปีศาจมังกรกับถ้ำเมคาเพลิงแข็งก้าวเหลือเกินอาถรรพ์ทำชนีเขาเห็นกระจกกระดูกในมือของคนเหล่านั้นรู้ว่าต้องเป็นของที่ใช้ตรวจสอบเลือดบาปแน่นอนเมื่อผู้สูงศักดิ์ของแคว้นบาปที่บาดเจ็บ หายรับไปในฝูงชนแล้วซื้อหาวก็ลงมืออีกครั้ง แต่เดินเนี่ยไปอีกทิศทางหนึ่งเพื่อสำรวจเพราะที่นี่ มีหนทางแปดเส้น แบ่งเป็นแปดทิศทางเข้าสู่แทนบูชาสูงสุดเขาอยากไปดูทางอื่นเป็นเหมือนกันหรือไม่เจ้าถอยไปเป็นไปตามคาดเส้นทางอื่นก็มีคนขวางเช่นกัน ล้วนสวมชุดสีเงินล้วนแผ่รังสีอำมหิตการทุกคนพวกเขากำลังจัดการชาวแคว้นบาปไม่ยอมให้เข้าใกล้ต้องการให้เขาเป็นลำดับสุดท้ายมีสิทธิ์อะไรพวกเจ้าแย่งที่นั่งของพวกข้ายังบังคับให้พวกข้าเช่นนี้เกินไปหน่อยกำลังหญิงสาวคนหนึ่งโมโหจนแทบร้องไห้สิทธิ์ของสำนักข้าตัวแทนการลงทัณฑ์ของสวรรค์ย่อมมีสิทธิ์ให้พวกเจ้าทายาทเลือดบาปเข้าไปเป็นอันดับสุดท้ายมีคนพูดเสียงเหี้ยม สื่อหาวจ้องมองอยู่ไกลนี่เป็นสำนักเก่าแก่แล้วภูเขารั่วฟู่ มีชื่อสะเทือนสวรรค์สำนักใหญ่ เหนือชั้นที่ใหญ่ที่ในหลายแคว้นสื่อหาวถอนหายใจสำนักที่เพ่งเล็งควร ควบคุมและเฝ้าระวังแคว้นบาปล้วนมีภูมิหลังอันน่าตะลึงร้ายกาจและเก่าแก่ขึ้นทุกทีเขาแอบพลันขึงเกรงว่าจะมีเพียงสำนักสืบ นับมายาวนานเนี่ยเท่านั้นที่มีความสามารถทำเช่นนี้ไม่รู้ว่าเบื้องหลังยังมีบุคคลอื่นหรือไม่มีอำนาจชี้ขาดตัวแทนการลงทัณฑ์แห่งสวรรค์คือหาวยิ้มแม้สำนักยาเหล่านี้จะมีสัญญารับ เมื่อร่วมมือเนี่ยจะยิ่งใหญ่เป็นที่สุดแต่วาจาชนินช่างอวดดีเหลือเกิน เขาเดินไปยังเส้นทางอื่นล้วนเป็นเช่นเดียวกันต่างก็สำนักใหญ่ขวางทางแท้จริงแล้วเขาพบว่าเป้าหมายหลักของคนเหล่านี้คือตามหาคนที่หน้าผากส่องแสงเลือดบาปพุ่งทะลุเมคาคนนั้นเสือหาวคาดเดาได้แล้วว่าทุกคนล้วนเป็นเพราะเขา โดยเฉพาะหนทางเส้นสุดท้ายมีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับหนิงเฟยราชันหกสมัยเฝ้าที่นี่ เพราะคำสั่งของเขาแน่นอนว่าหนิงเฟยไม่ได้ปรากฏตัวเพราะเขาไม่ต้องการเข้าร่วมการทดสอบที่ว่าออกคำสั่งให้คนทำเช่นนี้เพียงเพื่อตามหาผู้มีเลือดบาปเข้มข้นคนนั้น สหายทั้งหลายเราควรร่วมมือกันตามหาคนคนนั้นเพราะเรานั้นยังถือเกงแนวใจพูดกับคนรอบข้างเช่นนี้ราชันหกสมัยสั่งว่าเพื่อปกป้องสันติภาพของโลกจำต้องกำจัดปีศาจผู้มีเลือดบาปคนนั้น เมื่อพูดเช่นนี้แววตาสือหาวเลือดเย็นยิ่งขึ้นจิตสังหารตลบอบอวนแปดทิศทาง แปดเส้นทางล้วนมีผู้คนคอยเฝ้าระวังพุ่งเป้ามาที่เขาต้องการตามหาตัวเขาให้พบสือหาวมองพวกเขาในมือของคนเรานะล้วนมีกระจกล้ำค่าสามารถสะท้อนให้เห็นอักขระเลือดบาปบนกระจกหน้าผากนะบนหน้าผากเนี่ยของเขาได้ทำให้รอยตาพวยพุ่งยากจะหลบเลี่ยงเช่นนั้นก็บุกเถิดสือหาวพูดเสียงเย็นแม้จะเกิดเสียงชุลมุนวุ่นวายครั้งใหญ่เพราะเหตุนี้ เขาต้องทำเช่นนี้ปล่อยไม่ได้แล้วในโลกแห่งจิตเขาไม่กลัวเกรงคนเหล่านั้นต่อให้เทพสวรรค์มาก็จะ ต้องเนี่ย เดียวโรดนะสิ่งเดียวที่กังวลคือกายเนื้อข้างนอกนั้นแต่ว่าหากมองจากสถานที่ เขาเนี่ยเข้าใจมีค่ายกลต้องห้ามปกปักไม่เคยเกิดปัญหาตั้งแต่อดีตยันวันนี้มันเป็นกฎเกณฑ์ไร้ความปราณีผู้กล้าโรคภายนอกแทรกแซงไม่ได้เมื่อเรื่องราวที่นี่สิ้นสุดลงผู้สูงศักดิ์หนึ่งหมื่นคนจะถูกส่งเข้าสู่เขตปลอดคนทันทีเมื่อถึงเวลานั้นไม่มีอะไรต้องห่วงกันแล้วหากเกิดเหตุไม่คาดฝันยังมีหินตีเทพเจ้าคุ้มกายข้ามียันข้ามิติหากต้องการหนีคงไม่มีปัญหา สื่อหายตัดสินใจลงมือเด็ดขาดที่นี่ตอนนี้คนภายนอกเข้ามาแล้วเพียงแค่ไม่อาจเข้าใกล้ทำได้เพียงมองจดจ้องแท่นบูชา ดุจยอดเขาจากที่ไกลๆของเหลวสูงสุดเต็มอีกแล้วหรือมีคนอุทานมันเป็นของเหลวล้ำค่าหายากแน่นอนมีสรรพคุณน่าตกใจ สามารถหล่อเลี้ยงจิตทำให้รากฐานแข็งแกร่ง กว่าในอิจฉาไม่มีทางได้มา ครอบครองเพราะแท่นบูชาลึกลับเหลือเกินไม่อาจเดินไปถึงจุดสูงสุดได้ยากจะแตะต้องของเหลวในถ้วยหินเทพสวรรค์ไม่น้อยทำเพียงทำเพื่อคนรุ่นหลังและทำเพื่อตัวเองล้วนเคยมาทดลองผลปรากฏว่าล้มเหลวไม่ได้มาครอบครองเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น คนจากแต่ละสำนักที่มาชมผู้สูงศักดิ์ฝ่าด่านที่นี่ล้วนตะลึงงันมีเส้นทางหนึ่งกำลังส่องแสงอัคราชั่วช่วงไปขึ้นน่ากลัวเกิดสงครามคนที่มีเลือดบาปพุ่งทะลุเมฆาปรากฏตัวแล้วฝูงชนตะลึงพึงเพลิดไม่เห็นทิศทางอื่นแต่พวกเขาอยู่ตรงข้างเส้นทางนี้พอดีย่อมเห็นอย่างชัดเจน นี่นั่นมีลำแสงพวยพุ่งกลายเป็นอัคราบาปสว่างไสวเป็นที่สุดแต่ตำแหน่งคนตำแหน่งนั้นเนี่ยชวนมุนวุ่นวายหลายคนกู่ร้องกำลังรบกันอย่างดุเดือด คนของภูเขารัวฟูคนคนนั้น เจอคนคนนั้นสงครามปะทุแล้วไม่นานตำแหน่งนั้นก็มี รางสีเลือดพุ่งขึ้น หนีไปเนี่ยแต่ละทิศแต่ละทางทำให้ฝูงชนตลกตะลึง คนของภูเขารั่วฟู่พ่ายแพ้หนีกระเจิดกระเจิงถูกสังหารไปไม่น้อยเลยทางเป็นชายหนุ่มที่แข็งกล้าเสียจริงไม่คิดเลยว่าจะกล้าลงมือติดชีพจำนวนมากหัวครัวหลุดล่วงกองเป็นภูเขาในพริบตา ผู้คนตกใจผู้สูงศักดิ์ระแวกหนทางเส้นนั้นชะงักงันตาดึงเป๊สุดชายหนุ่มคนหนึ่งประดุราชันปีศาจเปิดฉากสังหารกวาดล้างศัตรูทั้งหลายที่นี่ไปเถิดไม่มีใครกล้าขวางเจ้าแล้ว ซือหาวยิ้มโยนอ่อนโยนให้กับเด็กหญิงที่โมโหจนน้ำตาไหล ให้นางเดินทางต่อไปจากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปอีกแห่งซึ่งก็คือสถานที่แรกที่นี่ มีคนของสำนักปีศาจมังกรและผู้กล้าถ้ำเมคาเผิงตาก็ถือกระจกล้ำค่าท่าทีจองหองของคนอย่างยิ่งเรือนบาปสะเทือนปฐพีโรคแห่งจิตต้องกรหนเป็นแน่ซือหาวไม่ออมมือเขา ระเบิดพลังอย่างสิ้นเชิง แปดทิศแปดทางโอบล้อมได้ท่านบูชาใหญ่โตมโหฬารท่านบูชาสูงสุดยิ่งกว่าคุมเขามาสูงทะลุเมฆ มาคือมาอย่างยิ่งนอกเหนือจากนี้ยังมีพลังกฎเกณฑ์ประหลาดปกคลุมด้วยเหตุนี้อีก เมื่ออีกเส้นทางหนึ่งสู้รบดูเดือดคนที่นี่จึงมองไม่เห็นเมื่อซือหาวปรากฏกาย เดินไปข้างหนึ่งไม่มีผู้ใดสังเกตเห็น กลับกันข้างหน้าเกิดการจลาจลดึงดูดสายตาจากผู้สูงศักดิ์มีชาวแคว้นบาปจะฝืนบุกเข้าไปเจ้าและพวกเจ้าทั้งหลายแซ่ เนี่ยแซงไปใหญ่อย่าคิดว่าข้ามองไม่ออกร่างกายมีเลือดบาปยังกล้าเบียดเข้ามาข้างหน้าใส่หัวไปไกลหลีกทางให้คนอื่นหญิงปากบางของสำนักปีศาจมังกรคนนั้นกล่าววาจาเสียดสีสีหน้าเยือกเย็นบนใบหน้าที่ถือว่างดงามมีความไม่พอใจและดูถูกครั้งนี้แตกต่างอย่างยิ่งอย่างเห็นได้ชัดชาวแคว้นบาปรวมตัวกันต่างเกษตรศาสตราวุธออกมาหมายโจมตีพร้อมกันเพราะพวกเขารู้สึกอัดอั้นตันใจเหลือเกินมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของชาว ชายเนี่ยชุดแดงของ ถ้ำเมคาเพิง เพื่อถือพองเหล็ก นับตะบอดแท่งเหล็กมองดูเนี่ยด้วยสายตาเย็นและเยือกกระจายแรงกดดันคนเหนือรอบกายเขาแลดูผ่อนคลายแต่แท้จริงแล้วแต่ละคนล้วนเตรียมพร้อมป้องกันพวกเขาไม่ได้ มองคนเหล่านี้แต่กำลังค้นหาอะไรบางอย่างในกลุ่มผู้สูงศักดิ์เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังกังวลว่าคนที่เสกบัวทองเมื่อครู่ปรากฏกายอีกครั้งขณะที่สองฝ่ายยืนคุมเชิงกันจู่ๆผู้คนก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินไปข้างหน้าสาวเท้าไปในที่เกิดเหตุภายใต้บรรยากาศอันตรายเช่นนี้ เขากลับทำลายความเงียบสงัดเจ้าถอยไปก่อนรอข้าจัดการคนเหล่านี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไป หญิงสำนักปีศาจมังกรพูดขึ้นริมฝีปากบางเฉียบใส่ใหญ่ยิ้มปาตามองซือหาวแวบหนึ่งข้าจะเข้าไปต้องให้เจ้ามายุ่งด้วยหรือซือหาวสาวเท้าไม่หยุดยั้งจังหวะไม่เปลี่ยนแปลงยังคงมุ่งหน้าเจ้าสามหาวหญิงสาวมองด้วยสีหน้าบึ้งตึงเวลานี้ทุกคนต่างผงาชายหนุ่มคนนี้เปรียบด้วยความมั่นใจอาถรรพ์พูดกับสองสำนักเช่นนี้ไม่ธรรมดายิ่งนักชิวแสงกระจกส่อง ผ่านไปด้านหน้าเส้นทางด้านหลังของชายหนุ่มชุดแดงแห่งถ้ำเมคาเพลิงผู้กล้าหนุ่มไม่แยแสท่าทางไม่ยีราคนหนึ่ง มือถือกระจกกระดูกกำลังโบกมันเบาๆปรากฏว่าเรื่องไม่คาดฝันก็บังเกิดเขาเพียงโบก ด้วยท่าทีสบายๆหน้าผากของชายหนุ่มที่เดินตรงดิ่งมาก็สว่างวับระเบิดได้แสงสว่างเจิดจ้าเขาประดุจ เทพเจ้าดวงอาทิตย์ผูกรัศมีโชติช่วงปกคลุมเลือดลมระเหยอัคราบาปรากฏขึ้นกลางหน้าผากกระเทือนเมฆด้วยบนจนกระจายเนี่ยเจ้าหาเจอแล้วทายาทเลือดบาปรอยตานักโทษพวกเขาอุทานอย่างตกใจหน้าเปลี่ยนสีเพียงยกกระจกส่องกลับพบคนที่ตามหาเยาว์วัยปานี้ย่างสามขุมมาอย่างไม่สะทกสะท้าน มันไม่สมจริงเอาเสียเลยเดิมคิด ว่าเนี่ยยากจะพบเจอตัวแม้กระทั่งว่าคนคนนี้อาจจะไม่อยู่ในแคว้นบาปแล้วปรากฏว่าเขาปรากฏกายแล้วจริงๆเราผู้สูงศักดิ์ด้านหลังเดือดพล่านไหล วันมานี้ทายาทเลือดบาปคู่นี้ นับที่ ปาหน้าปล่อยแสงสว่างโจมตีเมฆกระจายปลุกปั่นสร้างความวุ่นวายทำให้แต่ละสำนักนั่งไม่ติดใครจะคิดไม่ถึงว่าจะได้เห็นประจักษ์แก่สายตาที่นี่ปรากฏกายแล้วเขาท้าทายสำนักเหล่านี้หรือแววตาผู้คนแวววับต่างก็สะกดก้าวลมหายใจในใจเฮือกเขิมและคาดหวังโดยเฉพาะชาวแคว้นบาปแต่ละคนเลือดลมพุ่งกระฉูดต่างก็อยากกูร้องบุคคลขั้นนี้โผล่มาแล้วจะออกโรงแทนพวกเขาหรือส่วนตัวเสือหาวในกับสุขุมมองพวกเขาอย่างเลือดเย็นจดจ้องเราคนที่ยืนขวางทางจากสภาพเหล่านี้ เขารู้แล้วว่าสำนักใดบ้างที่เพ่งเล็งแคว้นบาปกำลังเฝ้ามองทายาทเลือดบาปภูเขารั่วฟู่สำนักปีศาจมังกรและถ้ำเมคาเพลิงสำนักใหญ่ ที่เก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดทำให้จิตใจของเขาหนักอึ้งถึงกับว่าเลือดบาปก้ำเกินฝืนทนมีสำนักสูงส่งเช่นนี้ร่วมมือกันมันชวนให้อกสั่นขวัญแขวนพวกเขายิ่งใหญ่คับฟ้าปิดบังความจริงได้แนบ ได้แน่นแท้เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าใหญ่คนเหล่านี้ไปขู่ราถอนคนชาวแคว้นบาป พวกเขาเนี่ยหวั่นเกรงกำลังกังวลอะไรเลยตอนนี้ซือหาวเนี่ยสงบชอบกลคิดไปต่างนานาหรือว่ารังผนึกฟ้าและบรรพชนของทายาทเลือดบาปปกปักดินแดนไกลโพ้นยังคงมีชีวิตอยู่หลายปีมานี้ยังมีชีวิตอยู่เมื่อคิดถึงตรงนี้ซือหาวตะลึงงันหากคนเหล่านั้นรอดกลับมามันจะเกิดอะไรขึ้นยามนี้เลือดนักสู้ของเขาเดือดพล่านยิ่งขึ้นพวกเจ้าถอยไปซือหาวพูดให้ผู้สูงศักดิ์แคว้นบาปทุกคนถอยไปอีกทางเขาเผชิญหน้ากับคนเหล่านั้นเพียงลำพังเรียกระดมกำลังพล มาคนพวกนี้เนี่ยประวัติพันพึงแม้รู้ว่าเลือดบาปเข้มข้นใช่ว่าจะได้เปรียบที่นี่แต่พวกเขายังคงกลัวเกรงจึงรายงานแก่สำนักมีคนอยากไปจากที่นี่เพื่อส่งข่าวแก่อีกเจ็ดเส้นทางที่เหลืออย่าคิดหนีแม้แต่คนเดียวซื้อหาพูด แม้แรดูงดงามสดใสแต่ยามก้าวไปข้างหน้ากลับมีความน่าเกรงขามช่วยใจเต้นไม่เป็นระสับเจ้าไม่ให้ไปข้าต้องทำตามหรือมีคนยิ้มเย็น กลายเป็นลำแสงเตรียมจะไปจากที่นี่ชิวซื้อหาสว่างว่าสำแดงวิชาย่นระยะแปลง ระยะทางพันจ้างเหลือเพียงหุ่น ยืนขวางทางข้างหน้ายกมือแล้วฟาดออกใหม่ดังปังผู้คนสั่นสะท้านรวดเร็วปานนี้รู้สึกเพียงเบื้องหน้าเลือดลางร่องรอยของเขาก็หายไปเสียแล้ว ตูมขณะเดียวกันแสงมากมายก็พวยพุ่งและนี่เป็นเพียงลำแสงฝ่ามือของชายหนุ่มมันดุจดังสายฟ้าพาดผ่านท้องฟ้าโจมตีอุกาบาตร่วงมันพาพายเนี่ยเหลือเกินอ่ามีเสียงโคร้องรั่นเขาเสกอาวุธเทพเจ้าออกมาสกัดทั้งยังสำแดงเคล็ดวิชาแต่ล้วนเปล่าประโยชน์นี่เป็น ผู้สูงศักดิ์ที่สมบูรณ์แล้วซ้ำยังเป็นศิษย์อัจฉริยะของสำนักใหญ่แต่ กลับถูกโจมตีจนตัวรอยดังหญ้าฟางจากนั้นแหลกละเอียดกลางอากาศกำปั้นของชายหนุ่มคนนั้นมีพานุภาพรุนแรงเหลือเกินมันทำลายศาสตราวุธขั้นเทพโจมตีอัจฉริยะคนหนึ่งทุกคนทุกอย่างในเกิดขึ้นภายในหนึ่งการโจมตีลำแสงกระพริบดังชิวเขาโผล่มายืนอยู่กลางที่เกิดเหตุอีกครั้งอาภรณ์โบกผิวสายตาสุกใสแสงศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมกายราวกับไม่เคย หายไปจากที่นี่ฝ่ามือของนะฝีมือแบบนี้ทำเอาทุกคนตกตะลึงงันชีชายชุดแดงแห่งถ้ำเมคาเพลิงลงมือเสกแท่งเหล็กล้ำค่าของเขาลำแสงสีแดงพุ่งขึ้นส่องสะท้อนพื้นฟ้าแท่งเหล็กแห่งนี้พิเศษเหลือเกินหากไม่ถูกโรคแห่งจิตยับยั้งพานุภาพของมัน มหาศาลไม่มีสิ่งใดเนี่ยสิ้นสุดมันเป็นศาสตราวุธขั้นสุดยอดและเรียกได้ว่าเป็นอาวุธสูงสุดของขั้นนี้โดยปกติแล้วมันจะไร้เทียมทานเมื่ออยู่ที่นี่ขณะเดียวกันหญิงสำนักปีศาจมังกรก็ลงมือฝ่ามือพ่นแสงสว่างเอ็นของเคียวปรากฏขึ้นกลายเป็นเชือกร้อยไปหาซื้อหาวเชือกจองจำเสียนมีคนอุทานอย่างตกใจมันหาใช่วัตถุธรรมดาเป็นถึงอาวุธลับ ที่เจ้าสำนัก นี้เนี่ยหลอมด้วยตัวเองแม้นะจะสำแดงเดชได้เพียงขั้นผู้สูงศักดิ์แต่ถือว่าเป็นอาวุธสูง ยอดของขั้นนี้แล้วนี่เป็นไพ่ตายมาพร้อมกับอาวุธสังหารเช่นนี้ไม่ใช่เพียงชิ้นเดียวชายผู้สูงศักดิ์ล้วนใจฝ่อ สำนักที่เก่าแก่และรุ่งโรจน์เหล่านี้ ดลใจทายาทเลือดบาปถึงขั้นนี้เชียวหรือเห็นได้ชัดว่าสังหารทายาทเลือดบาปเกรงว่าจะเกิดเหตุสุดวิสัยขนาดเดียวกัน คนหนึ่งก็ลงมือและมีบางคนพุ่งออกไปทุกทิศทางเพื่อขอความช่วยเหลือตึงบัวทองเกลื่อนการรอบตัวซื่อหาวรัศมีพวยพุ่งดังมหาสมุทรสีทองสาสาด สาดส่องพื้นฟ้าให้สว่างขัดขวางแท่งเหล็กสีแดงขณะเดียวกันเขาก็คว้าเชือกจองจำเสียนด้วยมือเปล่ามีดวงดาวมากมายโคจรฝ่ามือของเขามันเกิดจากสายฟ้ากลายเป็นดาราจักรสังหารสงครามใหญ่เปิดฉาก กลุ่มคนโจมตีสือหาวแต่เขากลับไม่ถอยแม้แต่นิดกลับตอบโต้พานุภาพสูงสุด ทั้งสองชิ้นมุ่งหน้าไปรบกับพวกเขาอย่างองอาจและขณะเดียวกันมีร่างแล้วร่างเราพุ่งออกมาจากตัวเขาด้วยความเร็วอย่างยิ่งยวดมันเป็นจิตไล่ตามพวกคนที่หนีไปเมื่อคู่หุบง่ายดาระหังกาดวงจิตซื้อหาวล้วนส่งพลังมีพานุภาพท่วมท้นท้องฟ้าทะลวงคู่ต่อสู้ทีละคนระเบิดกลางอากาศหยดเลือดโปรยปลายชาวแคว้นบาทมองดูด้วยความตื้นตันเมื่อคู่อัดอั้นตันใจก้ำเกินความอัปยศ นะครับ ตอนนี้ มีคนออกหน้าแทนพวกเขาเปิดฉากสังหารอย่างไร้เทียมทานทำให้พวกเขาเลือดเดือดพล่านขึ้นมาแม้แต่อาวุธสูงสุดก็ไร้ประโยชน์ผู้สูงศักดิ์ระแวกนี้ต่างอุทานหลายหมื่นชีวิตล้วนตกตะลึงมันเป็นศาสตราวุธที่เป็นตัวแทนชั้นสุดยอดและไร้สิ่งใดเปรียบเทียบ นับเทียบทานแต่เพราะว่าคนคนนี้ต้านทานได้และนิ่งเฉยอย่างยิ่งตะลุยไปสุดความสามารถตูมเขาปล่อยกำปั้นออกไปกระแทกลงบนแท่งเหล็กสีเลือดสะเทือนจนลอยออกไป กลายเป็นสายฟ้าสีเลือดแทบจะปิดชีพชายชุดแดงแห่งถ้ำเมคาเพลิงเสียแล้วเปลี่ยนกระแสไฟกระพริบแป๊บมาปลายนิ้วซือหาว กลายเป็นดวงดาวเป็นขวนพารอบเชือกจองจำเสียสายฟ้าหมื่นจัง ฟ้าจนมาร้องหวยหวนดังมังกรคำรามรั่น ฟ้าชาวสำนักอื่นรวมไปถึงเทพสวรรค์ที่อยู่ไกลออกไปต่างชะงักงานชายหนุ่มคนนี้อานุภาพเช่นนี้ไม่ใช่อาวุธสูงสุดใช้เนี่ยไม่ได้แต่เพราะชายหนุ่มคนนั้นร้ายกาจเกินไป เขาเป็นคู่โดดเด่นในหมู่คู่ นับในหมู่ ผู้คนเนี่ยสูงสุดอาวุธสูงสุดปะทะผู้สูงสุดต่อให้มีสองชิ้นก็รับมือไม่ได้ เส้นผมสีดำสองชายหนุ่มโบกสะบัดในตาปล่อยกระแสไฟบัดนี้เลือดโรมพุ่งทะ รุเมคาเกือกกิ้งเมคาสายเขาเพียงทำเรทำเขาเรียกว่าเขาเพียงรำพังแต่ราวกับเบียดเสียดเต็มท้องฟ้ากำราแปดทิศเย้ยหยันศัตรูทั้งปวงตูมแผ่นเหล็กเมคาเพลิงถูกโจมตีจนลอยออกไปอีกครั้ง ส่งเสียงดังกึกก้องซื้อหาวราวกับราชันปีศาจ เมื่อยกมือแสงก็ทลายมิติ ปล่อยหมัดที่พานุภาพรุนแรงออกไปอ้าเมื่อดีผู้โดดเด่นของถ้ำเมคาเพิงชายชุดแดงที่อยู่ในอันดับต้นๆของสำนักนี้กระตุ้นอาวุธลับขั้นสุดยอดยังไม่อาจป้องกันตัวเองได้แท่นเหล็กลอยออกไปเขากากเลือดฟิวขณะที่ลมพัดผ่านไปร่างกายครึ่งซีกของเขาก็ปีแตกราชันปีศาจ ที่ปล่อยลำแสงพุ่งขึ้นฟ้าพุ่งหน้าไปประชิดกับปล่อยกำปั้นออกไปครั้งตุ่มฟ้าดินสั่น สนั่นหวั่นไหวอัจฉริยะถ้ำเมคาเพลิงระเบิดดับสูญทั้งกายและจิตส่วนแท่งหินแท่งเหล็กนับก็กลายเป็นลำแสงพาตัวเองหนีเข้าไปในมิติหายไปจากที่เดิมเสือหาวหันหลังจ้องมอง หญิงสาวเขม็งเข้าไปสังหารเขาพร้อมกัน หญิงสาวสำนักปีศาจมังกรร้องลั่นบัดนี้นางหวาดกลัวเรื่องจริงแม้จะเป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดของตระกูลก็ไม่ควรแข่งแกร่งปานนี้สิอาวุธสูงสุดศูนย์เปล่าทำอะไรฝ่ายไม่ได้เลยทำให้นางหวั่นวิตกหมดสิ้นความทะนงตนก่อนหน้าสีหน้าโหดร้ายถูกแทนที่ด้วยความกลัวกิ่งบัวทองเกลื่อนพื้นพันธนาการเชือกจองจำเสียนทำให้มันขาดสะบั้นผุบต่อมา ฝ่ามือของซื่อหาวก็กวาดผ่านไปดังดาบสวรรค์กระเทือนปัตภีเหินเวหามันเจิดจ้าและคมกริบศีรษะของหญิงสาวคนนั้นลอย ขึ้นมาพร้อมกับเลือดจำนวนมากร่างไร้หัวล้มลงกับพื้นซื่อหาวเดินไปข้างหน้าร่างกายเปล่งแสงทุกหมัดถึงกับถึงอกถึงใจทุกฝ่ามือเห็นเลือดเสร็จผู้โดดเด่นของสองสำนักระเบิดอีกคนแล้วล้วนถูกสังหารแสงของกำปั้นส่องสว่าง เรือลมปานมหาสมุทรซื้อหาวยืนอยู่กลางที่เกิดเหตุ ศพเกลื่อน เต็ม ศพเกลื่อนสี่ทิศทุกคนสิ้นชีพ เลือดย้อมที่นี่ต่อมาแสงพุ่งขึ้นพอเรานั้นจางหายไปผู้สูงศักดิ์หลายหมื่นคนเงียบงันต่างก็ตะลึงพึงเพลิดสั่นสะท้านไปถึงทรวงในมันเป็นพานุภาพปานใดกัน สมาชิกและเทพสวรรค์ของหลายสำนักสั่นทึมไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนี้ พระ อาวุธ สูงสุดเปล่าประโยชน์ไม่อาจขวางเขาซื้อหาปาตามองทำให้เบื้องบนของแต่ละสำนักพรั่นพรึงโดยเฉพาะเทพสวรรค์ของถ้ำเมคาเพลิงและสำนักปีศาจมังกร ทายาทเลือดบาปคนนี้จะทำอะไรคิดจะลงมือกับพวกเขาได้หรือทำได้ดีชาวแคว้นบาปได้สติพวกเขาฮึกเหิมผู้ร้องตะโกนก้องที่นี่เดือดพล่านซื้อหาวเยื้องย่างเข้าไปใกล้แท่นบูชาสูงสุดแล้วพูดว่าในเมื่อพวกเจ้าขวางทางทำเรื่องเช่นนี้อย่าโทษข้าแล้วกัน เขาเนี่ยเขาเนี่ยเข้าใกล้แท่นบูชาจากนั้นก็หันหลังกลับมามองเราวีระ นับเราวีรชน วันนี้ข้าอยู่ที่นี่สำนักปีศาจมังกรและหุบเขา รั่วฟู่ถ้ำเมคาเพิงคนของสำนักเหล่านี้อย่าคิดแม้แต่จะปีนขึ้นแท่นบูชา ใครกล้าเข้าใกล้ข้าสังหารไม่เว้นทุกคนตะลึงงานสำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราลูกศิษย์ของพวกเขาถูกขวางไม่ผ่านด่านนี้เลยนี่มันบ้าระห่ำเหลือเกินเขาจะตัด โชคของสำนักใหญ่เหล่านั้นทำให้พวกเขาไม่สามารถแสวงโชคในเซียนโบราณได้ ตือหาวประหนึ่งคุณเขา ยืนขวางแต่ละสำนัก หน้าแท่นบูชากำราบศัตรูสิบทิศ